ทำอะไรอะ
มันเหมือนเป็นพิธีสืบทอดทายาทเลยอะ
แพนด้าkookkook
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ศักดิ์สิทธิ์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 อุ้ยน้ำหกอุ้ยศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
ทำอะไรอะพี่กุ๊กกุ๊ก
อุ้ย อย่าพูดระหว่างทำพิธีค่ะ
โอ้ย
เนี่ยมันคือน้ำมนต์ของหมอคอนสแตนตินเนี่ยดูดิ
อืม
ให้ทุกคนสังเกตนะ นี่นี่นี่
โอ้ย
เห็นไหม
ใช่เหมือนน้ำหอยดองเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นลบหลู่มากเลยนะ
เอาเหรอ อุ้ย
เนี่ยมันคือน้ำมนต์ของหมอคอนสแตนติน
อืม
ที่ให้มาเพื่อจะกำจัดผี
อุ้ย
ถ้าผีตัวไหนนะได้กินน้ำมนต์นี้นะรับรองว่าจะต้องอร่อยนึกว่าหอยดองเฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
จะต้อง หายทุกราย
ว้าว
นี่เราอะต้องพกนี้ไว้เวลาที่เราจะไปต่อสู้นะคะเพราะว่าพี่กุ๊กอะรู้สึกว่าช่วงเนี่ยปอบลิ้นดำอะมันอาละวาดได้น่ากลัวมากๆเลยทุกคน
อืม อืม
เดี๋ยวเราอะไปพิสูจน์กันโอ้ย
เออ
ไป โดรนโหครั้งที่แล้วเกือบขิดนะคะโดรนนะเนี่ย
โอ้ยยังรอดอยู่แล้วน่ะ
ยังรอดอยู่
ดีไม่ได้ซื้อใหม่
เดี๋ยวเราอะมาบินเลย โดรนจาก dark web สู้ๆนะวันเนี้ยเราอะจะต้องพิสูจน์
อืม
อาละวาดนักใช่ไหมไป
ใช่
โอ้ยทุกคนเรามาเริ่มบินโดรนกันแล้วนะตอนนี้นะเราบินโดรนจากทางหน้าบ้าน มาทางท้ายซอยอะเฮ้ยดูดิทางขวาจะเจออะไรหรือเปล่าวะ เฮ้ยนั่นเป็นบ้าน นี่ไงที่เจอบ่อยๆอะ
อืม นั่นน่ะสิ
ที่เขาบอกว่าตอนเนี้ยปอบลิ้นดำอะมันอาละวาดจากที่แห่งนี้อะ
อืมบ้านนี้แหล่งรวมผีสิงเลยเนี่ย
เฮ้ยตัวเรามาจากหน้าบ้านอะ ฮะ
เฮ้ย
มันเป็น
อืม
ปอบลิ้นดำใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
ปอบลิ้นดำ
อืม
น่ากลัวมากๆเลยครั้งที่แล้วที่เราแกล้งให้ท้องแล้วคลอดลูกอะ
อืม
หรือว่านี่คือลูกของปอบลิ้นดำ
อุ้ยเป็นไปได้
เฮ้ยหรือว่าไม่ใช่ลูกของปอบลิ้นดำ
อืม
หรือว่านี่จะเป็น เด็ก ที่หายตัวไป
อุ้ย เด็กที่ถูกจับไปเหรอ
โอ้
อืม
ไม่รู้อะดูต่อดูต่อ แต่ยังไงเด็กก็คือเด็กอะเนาะ
อืม
ปอบลิ้นดำทำอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยปอบลิ้นดำทำอะไร
อืม
เฮ้ยน่ากลัวมากๆเลยอะเฮ้ยทุกคนคิดว่าเด็กคนเนี่ยใช่เด็กคนที่เป็นลูกของปอบลิ้นดำอะ
อืม
หรือว่าเป็นเด็กธรรมดาถ้าคิดว่าเป็นลูกของปอบลิ้นดำอะให้กด1แต่ถ้าคิดว่าเป็นเด็กหายธรรมดาให้กด2ช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะโอเคเรามาดูกันต่อ
อืม อืม
เฮ้ย เด็กปอบลิ้นดำอะไรอะ อะไรที่มันอยู่ในขันน่ะ ลูบลิ้นด้วยแล้วก็ <gasps> เอาลิ้นจุ่มลงไปในน้ำ ขันน้ำเหรอ
อืม
ทำอะไรอะ
มันเหมือนเป็นพิธีสืบทอดทายาทเลยอะ
<gasps> พิธีสืบทอดทายาท
เออ ขยายเผ่าพันธุ์ไง
เอ้ย มันต้องขยายเผ่าพันธุ์ทางน้ำลายใช่ปะ
ใช่
โอ้ no เฮ้ยเรามาดูกันต่อดีกว่า
อืม
เขามีการถ่ายทอดพลังเหมือนแบบสืบทอดทายาทจริงๆอะทุกคน
อืม
นี่มันเป็นวิธีของการสืบทอดทายาทระหว่างปอบลิ้นดำนะคะ เฮ้ยแต่ปอบธรรมดาก็เหมือนจะสืบทอดทายาทแบบนี้นะตามตำนานที่พี่กูเคยได้ยินน่ะ
ใช่
เฮ้ย น่ากลัวมากเลยอะแล้วยังไงต่อ เฮ้ย เด็กทำท่าอย่างนี้
โอ้ย เป็นแล้วล่ะงั้นน่ะ
เป็น 100% เลยไม่ต้องตรวจ
อืม
ATK 2 ขีดก็รู้ว่าเป็นอ่ะ
อืม
เฮ้ย ทำยังไงต่อทำยังไงต่อเฮ้ยไม่ได้การละเราต้องรีบ หาทางไปหยุดยั้งสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
ทุกคนพี่กูกลัวจะหาทางหยุดยั้งเด็กทำให้เด็กอ่ะ หายจากการเป็นปอบลิ้นดำ
อืม
เดี๋ยวเราอะ รีบไปหาวิธีก่อน
อืม
ติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะ
อืม